สวัสดีครับแฟนซูเปอร์คาร์ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเนี่ยมาเปิดประสบการณ์รีวิวแบบเจาะลึกเหมือนคุณเนี่ยได้ลองเองกับ The Taste of Aston Martin และคันที่ผมจะรีวิวในวันนี้ก็คือ นี่แหละครับ DBX Super Sport SUV รสนิยมแห่งดีไซน์และการขับเคลื่อน จะผสานเข้ากับ SUV แท้ๆที่เป็น sport car ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือครั้งแรกของ Aston Martin ที่ทำรถ SUV ที่เป็น sport car รุ่นแรก รถ SUV เนี่ยที่มันขับได้เหมือนกับ Super Sport Car รถ SUV ที่รับการโหวตว่า Best Design Car of the Year by Sunday Times ได้รางวัล Super SUV of the Year 2020 ของ Top Gear .com Award และ Best Luxury SUV จาก GQ Car Award 2020 และเป็นครั้งแรกในชีวิตของ PK กับเจ้า DBX Super Sport SUV ครั้งแรกของผม ฉะนั้นในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเชิญคนมาช่วยกันรีวิวหน่อยดีกว่า และคนนี้บอกได้เลยว่าดีกรีไม่ธรรมดานะ คุณเอสนราศักดิ์อิทธิฤทธิพงศ์ครับ นักแข่ง FIA World Rally Championship คนแรกของประเทศไทย
ครับโอ้สวัสดีครับคุณพีเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคุณเอสครับ เจอกันอีกแล้วนะ
โอ้เจออีกแล้วครับผมบอกเลยว่านี้ก็พร้อมมากๆครับรับรองรีวิวรถคันนี้สนุกแน่นอนครับผม
เอาละครับทุกคนเอสพร้อมแล้ว PK พร้อมแล้วหวังว่าทุกคนทางบ้านคงจะพร้อมด้วยไป insight กันเลย
ครับก่อนอื่นต้องบอกคุณ PK เลยครับว่า Aston Martin เนี่ยเป็นแชมป์มาหลายสนามมากนะครับในรอบตลอด100
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ที่สุดยอดทรหดอดทนมากๆนะครับเพราะว่าเราได้แชมป์ในรายการ 24 ชั่วโมงเลอมังตั้งแต่ปี 1959 ครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาติอังกฤษเลยทีเดียวนะฮะที่พิสูจน์ได้ว่า Aston Martin เป็นรถที่อึดและทน และในการแข่งขัน F1 ปี 2021 นี้ครับ
ครับผม
DBX ของเราครับก็ได้รับเลือกเป็นรถ Medical Car ประจำฤดูกาลนี้ตลอดทั้งปีเลยครับผม
ประจำฤดูกาล 2021 ด้วย
ครับ
แม่มันน่าภูมิใจจริง คุณผู้ชมครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ จะบอกว่า DNA ของ Aston Martin ที่สืบทอดกันมาทุกรุ่นกว่า100 ปีแล้วเนี่ย นั่นก็คือการผสาน appearance เข้ากับ performance อย่างไร้ที่ติทำให้ Aston Martin คือรถที่ให้ความรู้สึกที่มีรสนิยม
ใช่ครับ
ตลอดเวลาที่เราได้ขับขี่ นั่นแหละครับคือการผสมผสานศิลปะแห่งการดีไซน์ ความพิถีพิถัน ความหรูหราสะดวกสบาย เข้ากับสมรรถนะชั้นเยี่ยมได้อย่าง perfect เลยทีเดียวแหละครับ สมรรถนะทุกอย่างเป็น SUV ที่แท้จริงครับ แต่เขาให้ความแรงนะ ให้ speed ให้ความแรงแบบ sport car และที่สำคัญครับ ไม่ทิ้งความหรูหรา ความสะดวกสบายที่มาพร้อมกับดีไซน์ ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของ Aston Martin ด้วยในคันเดียวครับ
ฟังครั้งแรกครับบอกเลยครับว่าทั้ง SUV ขาลุย
อ่ะจริง
นะครับแล้วก็เหมือนสปอร์ตขาแรง
อ่ะถูกต้อง
นะครับแล้วเหมือนได้2คันมาอยู่ในคันเดียวกัน perfect สุดยอดเลยครับ
perfect ที่สุดแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ และสิ่งที่ตอกย้ำความเป็นครั้งแรกก็คือแพลตฟอร์มของ DBX ครับ เพราะแพลตฟอร์มนี้ออกแบบมาใหม่หมดเลย ใช้เวลาพัฒนาถึง 5 ปีด้วยกัน ไม่ได้แชร์แพลตฟอร์มกับรุ่นอื่น หรือว่ากับแบรนด์ใดนะครับ และเพื่อให้ได้แพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่าเหมาะสมกับการเป็น SUV ที่แท้จริงเนี่ยรถทั้งคันเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียม 100% ครับเขาใช้โครงสร้างหลักแบบ core cast ก็คือเป็นโครงใหญ่ๆเลย ไม่ได้เอา part เล็กๆแล้วก็มาเชื่อมต่อเชื่อมต่อกันเพื่อความแข็งแรงนะ รวมไปถึงการทรงตัวที่ดีเยี่ยม และเขาก็มี weight distribution นะครับที่ยอดเยี่ยมถึง 54 ต่อ 46 เลยทีเดียวแหละครับ
ใหม่ทั้งคันขนาดนี้ครับคุณ PK จะทำ SUV ทั้งทีมันต้องดีที่สุดจริงไหมฮะ
ถูกต้อง
สำหรับผมเนี่ยก็คือความเป็น craftsmanship ครับที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษที่โดดเด่นมากๆตามสไตล์ของ Aston Martin นั่นเองครับ
ครับผม
งั้นเรามาต่อกันที่ไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับคุณ PK ครับผม
ได้เลยครับคุณเอสครับ
DBX คันนี้ครับใช้เครื่องยนต์เบนซิน lightweight อลูมิเนียมนะครับแบบ V8 เลยนะครับ Twin Turbo ครับ 4.0 ลิตร 3,982 ซีซีครับ
โอ้โห
แรงม้าครับคุณ PK ให้สูงสุดถึง 550 แรงม้าที่
โอ้ยมากกว่ารถผมอีก
6,500 รอบแรงบิดสูงสุดถึง 700 นิวตันเมตรครับที่ 2,200 รอบและสามารถลากได้ถึง 5,000 รอบต่อนาทีทีเดียว
ครับ
อัตราเร่งครับ 4.5 วินาทีนะครับผม
0ถึง 100ใช่ไหม
ครับความเร็วสูงสุดครับอยู่ที่ 291 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะนะครับและแถมเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อให้ด้วยครับ
จะบอกว่าไม่ธรรมดานะมันหวือหวามากเลยครับสำหรับรถที่เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
SUV นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แรงม้าแรงบิด Top Speed นี่แหละคือรถสปอร์ตในคราบของ SUV ดีๆนี่เอง คุณผู้ชมครับงั้นมาต่อที่ Exterior กันเลยดีกว่าคุณเอส
ครับ
สิ่งที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งของ Aston Martin นะก็คือรถทุกคันของเขาเนี่ยถูกออกแบบโดยหลักการ Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำเจ้าสัดส่วนทองคำนี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับในวงกว้างว่าเป็นสัดส่วนที่สวยงามที่สุดในโลกคือมองมุมไหนเนี่ยยังไงก็สวยสำหรับผมนะครับ Golden Ratio เนี่ยมันไม่ต่างจากสัดส่วนทองคำของสาวๆแล้วครับที่เห็นแล้วเนี่ยก็ทำให้ใจเต้นเหมือนกับสัดส่วนของ Aston Martin DBX คันนี้บอกได้เลยว่าเห็นแล้วนี่เลือดลมนี่สูบฉีดจริงๆเลยครับ
เครื่องร้อนแล้วใช่ไหมครับคุณ PK ใช่ไหมครับงั้นเรามาต่อกันที่นี่ดีกว่าครับ
ใช่
front grille ด้านหน้าครับความเป็น S curve เห็นไหมครับความเป็น S curve นะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเลียนแบบมาจาก Aston Hill บวกกับ LED ตัดหมอกทางด้านนี้นะครับที่จะซ่อนไว้จนมองไม่เห็นเลยครับว่ามันมีเป็น LED อยู่จนกระทั่งเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองครับผม
ดีไซน์ทุกอย่างของ Aston เนี่ยมันมีความหมายนะครับ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่มีเอกลักษณ์อีกด้วย แล้วมันก็ยังช่วยเรื่องของสมรรถนะได้อย่างสุดยอดมากในเวลาเดียวกันเลยครับผมอ่ะอย่างนี้มาดูคุณเอสมาดูด้วย เช่น
ครับ
ประตูเนี่ย เป็นประตูแบบ frameless นี่
ครับ
เสา B เนี่ยเพิ่มเป็นกระจก เพิ่มความสปอร์ตมินิมอลน้ำหนักเนี่ยจะเบา ลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารครับ ช่องด้านข้างรถเนี่ยคือการดีไซน์ที่ใช้ aerodynamic เข้ามาช่วย นั่นก็คือเมื่อรถวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยลมที่ผ่านช่องต่างๆของเขาเนี่ยจะช่วยกดให้เจ้ารถ SUV คันนี้ติดถนนมากยิ่งขึ้น แล้วนอกจากนั้นคือช่วยระบายความร้อนในจุดต่างๆ ด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่น กระจังหน้าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ช่องลมต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อีกด้วย
คุณพีเคครับบอกแล้วครับว่าเป็น Super Sport SUV นะครับการออกแบบเนี่ยต้องใส่ใจนะครับรายละเอียดทั้งหมดทั้งความสวยสมรรถนะแล้วก็ตามสไตล์
จริง
Aston Martin จริงๆเลยครับผม
ครับ
ครับคุณพีเคครับมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับในเรื่องของดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยเรียกว่า ducktail ครับออกแบบมาเพื่อให้ท้ายเนี่ยมันใหญ่
ครับ
นะครับบวกกับซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยให้มีแรงกดในขณะขับขี่เวลาเข้าโค้งมันจะได้ไม่โค้งและไม่ย้วยนั่นเองนะครับผม
ครับผม แต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ยอมใส่ก็คือใบปัดน้ำฝนใช่ไหม
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องใส่ครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้ลมเนี่ยไหลลงมาทิศทางตรงนี้แล้วก็แยกกันข้างบนนี้จนลงมาข้างล่างทำความสะอาดไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับผม
อ๋อ จะบอกว่าวิ่งแรงก็นิ่งเสถียรไม่ย้วยด้วยนะ แถมไม่มีใบปัดน้ำฝนด้วย Amazing จริง ๆ นะ ก่อนที่จะไปที่ห้องโดยสารนะครับ เรามาดูพื้นที่จัดเก็บสัมภาระด้านหลังก่อนดีกว่าว่าคันนี้ระบบเขาเป็นแบบออโต้นะครับว่าข้างหลังเนี่ยยิ่งจุเข้าไปใหญ่นะเมื่อพับเบาะหลังแล้วคุณสามารถกดเบาะหลังให้พับได้จากตรงนี้ แล้วก็เอามือดันเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ข้างในนี่มันใหญ่มาก ไปดู interior ดีกว่าว่าข้างในสวยขนาดไหนครับ
ครับผมและก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในครับคุณพีเคครับ handle นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะครับที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับโดยใช้วิธีเปิดแบบนี้ครับ
อือหือ
นะฮะเป็นวิธีการเปิดประตูที่ใช้การดีไซน์แบบนี้เพื่อเหมือนให้เหมือนเสมือนว่าเรา shake hand กับเขาอยู่เห็นไหมฮะเพราะเราต้องมือเอามานั่งจับเหมือนเราจับมือ
อ๋อ
shake hand กันนั่นเองครับ
เอาอย่างนี้ก่อนขึ้นรถนะครับ ผมขออนุญาตขออีกทีนะ Hello I'm going in <laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ เท่มากเลยนะครับ จะบอกว่าแต่อยากก่อนที่จะขึ้นน่ะอยากให้ดูขอบประตูที่ cover ทั้งหมดของตัวโครงรถก่อน คือเวลาเราก้าวขึ้นรถเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่องเปรอะเปื้อนของขอบขากางเกงเลย คราวนี้เวลาใส่ชุดหล่อๆมาอย่างผมเนี่ยจะไปขึ้นเวทีใช่ไหมเป็นพิธีกรเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวหมดหล่อเพราะกางเกงมันเปื้อนอีกต่อไปบอกแล้วว่าเขาใส่ใจในทุก detail จริงๆครับไปเข้าไปนั่งข้างในกัน คุณผู้ชมครับ จะบอกว่ากลิ่นหนังของเจ้า DBX มันหอมมาก คือทั้งหมดทั้งคันหุ้มหนังทั้งหมดเลยรวมถึงคอนโซลด้วยนะ หน้าเบาะที่นั่งแผงประตูใช้หนังแบบเกรดเดียวกับกระเป๋าแบรนด์เนมชั้นนำมา และที่ Amazing กว่านั้นคือ หนังเนี่ยมาจากหนังวัวที่เลี้ยงในที่ราบสูงแถบสกอตแลนด์นั่นหมายความว่าที่นั่นน่ะอากาศมันหนาวมากทำให้ไม่มีแมลงมารบกวนนะก็คือหนังเนี่ยมันจะเรียบ และตัววัวเองเนี่ยก็จะมีหนังที่หนาเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับตัวเอง และก็ความประณีตของการตัดเย็บต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นงาน craft งาน handmade อีกเช่นกัน ใช้ช่างหนึ่งคนต่อรถ 1 คัน เพื่อให้ฝีจักรนะครับในการตัดเย็บเนี่ยมันเท่ากันทั้งคัน เป็นยังไงคุณเอสข้อมูลผมปึ๊กไหม
สุดยอดเลยครับลืมไปอีกจุดหนึ่งครับคุณพีเคครับตรงแผงประตูตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็คือเราเนี่ยจะเจาะรูลำโพงเนี่ยให้เท่ากับรูของลำโพงจริงๆแบบ1ต่อ1เลยครับ detail ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยมันแบบมากๆเลยทีเดียวฮะ
พวงมาลัยเนี่ยจะบอกว่านอกจากเท่แล้วยังไม่เทอะทะอีกด้วย เอาคิดดู SUV ที่ไหนจะสปอร์ตขนาดนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งจะถือว่าเป็น Luxury Sport SUV ด้วยเพราะว่าภายในเนี่ยมันกว้างขวางมาก Glass Ceiling Headroom คือพื้นที่ตรงเหนือศีรษะเราเยอะ Glass Ceiling Legroom นะหมายถึงว่าพื้นที่จากเข่าไปถึงเบาะหน้าน่ะเยอะเหมือนกันและที่สำคัญครับ ทัศนวิสัยก็ยอดเยี่ยม
ใช่ครับผมส่วน glass roof ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมถือเป็น panoramic glass roof ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับมาพร้อมกับหนัง Alcantara ตรงนี้ครับคุณลองสัมผัสได้ครับพีเคลองสัมผัสนะครับก็คือจะไม่มีเส้นโค้งกั้นกลางกระจกเลยทำให้เป็นแผ่นเดียวแบบเต็มๆนะครับจะได้เวลาแบบว่าขับรถไปได้สัมผัสบรรยากาศได้อย่างเต็มที่เลยครับผม
คุณผู้ชมครับเจ้า DBX คันนี้มันมาพร้อมกับ driving mode มากถึง 5 โหมดด้วยกัน ไปกันที่ Terrain Plus ครับ
Terrain Plus กับ Terrain เนี่ยก็จะมีความเหมือนกันตรงที่ว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อให้เลยนะครับแต่ความสูงของรถครับจะเพิ่มมาเป็น 45 มิลลิเมตรจากโหมด GT
แต่ว่าเสียงท่อจะใหญ่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับโหมด Terrain ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ
แล้วก็มาโหมดที่โหมดกลางๆ คือเวลาสตาร์ทรถปั๊บเนี่ยโหมดนี้ต้องมาคือโหมด GT ครับ
โหมด GT ก็จะเน้นเรื่องของความนุ่มนวลนะครับฟังเพลงไพเราะแล้วก็ไปกับแฟนไปกับลูกสาวเนี่ยจับมือขับกันไปได้เลยนะครับ
ต่อจาก GT คือ Sport ครับ
ใช่ครับโหมดสปอร์ตก็จะเป็นในเรื่องของความ active มากขึ้นนะครับต้องการเรียกว่าให้ตอบสนองได้ไวทั้งพวงมาลัยแล้วคันเร่งแล้วก็เกียร์ด้วยนะครับแต่เสียงท่อก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะนะครับ
ครับ เสียงท่อเริ่มดุดันหนักขึ้นนะครับ
เริ่มดุดันมากขึ้นครับ
และสุดท้ายที่ผมว่าผมน่าใช้มากสุดคือ Sport Plus ครับ
แรงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น 550 แรงม้ามาเต็มนะครับแล้วก็แรงบิด
ครับผม
700 นิวตันเมตรมาเต็มที่เลยแต่ที่สำคัญนะครับเรื่องคันนี้เราคุยในเรื่องของ
โอ้โห
Aerodynamic ใช่ไหมฮะความสูงของรถจะปรับลงมาให้ 5 มิลลิเมตรเลยทีเดียว
เล่าให้ฟังขนาดนี้แฟนรายการของเราก็อยากจะรู้แล้วว่าถ้าอยู่บนท้องถนนจริงอ่ะจะขับได้สนุกขนาดไหนพร้อมไหม
พร้อมครับผม
ไปครับ
ครับผม
โอ้แรงเบียดแม่งดีจริงอ่ะเหมือนรถมันเหมือนรถ sport car เลยอ่ะ
ใช่ครับเหมือน
มันสัมผัสได้เลยถึงความ handmade ทุกอย่างภายในอ่ะคุณเอสเนี่ย
ครับ
ผมเข้ามา3โค้งแล้วเนี่ย
ครับ
อธิบายหน่อยสิว่าทำไมมันถึงไม่โคลง
คันนี้มีระบบกันโคลงไฟฟ้าครับแต่กันโคลงไฟฟ้าตัวนี้ที่เขาใช้คำว่า EARC ถ้าพูดเห็นภาพง่ายๆกันแล้วกันคือว่าข้อจำกัดของรถ SUV คือรถมันจะสูงใช่ไหมครับในเข้าโค้งเนี่ยเราจะโคลงตัวตามรถมากและมากกว่ารถเก๋งธรรมดา
ถูก
และระบบกันโคลงนี้จะเข้ามา support ให้การโคลงตัวเนี่ยมันน้อยลงครับดังนั้นการเสียหลักก็จะน้อยลงนั่นเองครับผม
และระบบกันโคลงแบบ
ครับ
มีเฉพาะใน DBX ป่ะ
มีเฉพาะ DBX เท่านั้นครับแล้วทางโรงงานเคลมเลยนะครับว่า ไอตัวแรงดันสามารถสร้างแรงดันได้ถึง 1,400 นิวตัน
จะบอกว่ามันไม่ได้แบบลอยผ่านนะแต่ว่าแค่มันรู้สึกน้อยกว่าปกติเยอะมากคือมันนุ่มอ่ะเอาจริงๆ
ครับผม
คือมันรองรับและ support ตรงนี้ดีแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับที่ไม่รีวิวไม่ได้ก็คือราคา DBX คันนี้เริ่มต้นที่ 19.9 ล้านบาทครับสำหรับการได้ทั้ง SUV แล้วก็ Sport Car ในคันเดียวกันด้วยและที่สำคัญ DBX คันนี้คือ Super Sport SUV คันแรกของ Aston Martin คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะครับ
สำหรับนักแข่งอย่างผมนะฮะสัมผัสได้ด้วยตาว่าสวยแล้วแต่ feeling การขับที่แท้จริงนั้นได้ใจผมเต็มๆเลยครับ
เอาอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยจะบอกว่า first time ของ PK ของ S เนี่ยที่ได้เจาะลึก first time ของ Aston Martin กับ DBX Super Sport SUV เราสองคนยอมรับนะครับว่า Love at first sight แล้วก็ Love at first drive เหมือนกัน คุณผู้ชมครับ และทั้งหมดเนี่ยก็คือ The Taste of Aston Martin DBX Super Sport SUV ครับ ถ้าอีกหน่อยเห็นผมขับคันนี้ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากทดลองขับนะครับ สามารถ walk in เข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะสำหรับลูกค้าของ Aston อยู่แล้วเนี่ยติดต่อผู้ดูแลการขายของคุณได้เช่นกัน หรือว่า inbox มาก็ได้นะครับ ทาง Facebook Fanpage ของ AstonMartinBangkok หรือว่า direct message มาใน IG หรือว่าโทรติดต่อก็ได้เลย วิธีการติดต่อนี่ง่ายมากนะ วันนี้เวลาเราสองคนหมดลงแล้วครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม